พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Assault Lily Last Bullet เกมมือถือแนว RPG พิมพ์นิยมจากแอนิเมะ Assault Lily นั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือสาวๆ โคตรน่ารักครับ และก็มีแอนิเมชันให้เราดูเป็นระยะระยะอีกด้วย ถึงแม้ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นจะปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟ global เนี่ยเขาบอกเลยว่ากลับมาใหม่เล่นง่ายกว่าเดิมแถมแจกหนักขึ้นด้วยนะครับส่วนภาษาในเกมก็ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเท่านั้น เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับเขาจะให้เราเลือกโรงเรียนก่อนนะครับ ก็แอบส่องนิดนึงแล้วกันว่าชอบใครครับ เพราะว่าหลังจากเลือกโรงเรียนแล้วเขาจะให้เราเลือกตัวละครหลักครับ
百合ヶ丘女学院のにねん。
พอเราเลือกได้แล้วหลังจากเนี้ยเขาจะให้เราเปิดกระชับปอง ซึ่งเราจะได้ ห้า ดาวแน่นอนเป็นน้องคนที่เราเลือกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโชคดีแบบผมเนี่ยก็อาจจะได้คนอื่นด้วยนะ สำหรับวิธีการต่อสู้เกมนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าตัวละครเราจะโจมตีเองอะไรเองหมดเลย เรามีหน้าที่ใช้ skill ด้านล่างครับ มันใช้ mana ด้วยนะ แต่ว่า mana มันเต็มเร็วมากเลยครับ แล้วก็จะมีเอ่อ rare skill ที่กดใช้ได้ด้านซ้าย อันนี้คือกดได้ที่เดียวนะครับ ก็จะ buff ให้ฝ่ายเราหมดเลย แต่ใดๆแล้วมันมี auto มาให้ดูด้านซ้ายล่างก็ได้นะ หัวผมมันน่าจะบังอยู่ พอเปิด auto แล้วก็ชีวิตสบายครับ ไปโฟกัสเรื่องของการพัฒนาตัวละครเพียงอย่างเดียว แล้วก็การจัดทีมด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดถึงทีหลังกันแล้วกันเนาะ แล้วทีเนี้ยเกมนี้มันมีชนะทางแพ้ทางด้วย ก็คือมี ห้าธาตุพื้นฐาน แต่ส่วนใหญ่อะช่วงแรกจะมีแค่ สามธาตุไง ก็คือจะมีไฟใช่ไหมอ่ะไฟชนะลม ลมชนะน้ำ น้ำชนะไฟอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือล็อกเป้าหมาย อยากจะตีตัวไหนก่อนเป็นพิเศษทำได้เลยครับผม ด่านไหนที่เคยผ่านไปแล้วก็สามารถใช้ตั๋ว skip ในการผ่านด่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตั๋วก็ไม่เป็นไรครับ เราปล่อย bot auto ได้เลยนะ เขาก็จะสู้ให้เราเรื่อยๆ ส่วนการจัดทีมเนี่ยอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ คือก่อนจะต่อสู้เขาจะให้เราเลือกตัวละครก่อน ปกติแล้วก็จะเป็นคนเดียวกับที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองครับ นั่นแหละ เสร็จแล้วเขาจะมีให้เราเลือกอีก สาม คนที่ติดสอยห้อยตามได้นะครับ ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องด้วย ได้จากการชปองด้วย หรือว่าได้จากกิจกรรมด้วย แต่เราก็ไม่สามารถใส่โมโมซัวๆได้นะครับ เนื่องจากว่าเขามีล็อกไว้ครับว่าจะต้องใช้สายไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมว่างอยู่ หนึ่ง ช่องนะครับที่เป็นสายโจมตีนะครับ มันจะมีสี่รูปใช่ไหมอันนี้คือโจมตีกายภาพเป้าหมายเดียว อันนี้ก็คือเป้าหมายหมู่ ส่วนอันนี้ก็คือเวทมนต์เป้าหมายเดียว อันนี้ก็คือเป้าหมายหมู่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นน้องคนนี้ก็คือโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดผมจะเอาสายโจมตีเข้ามาผมเลือกได้แค่คนเดียวในนี้ ก็เลือกคนนี้กันละกันนะครับ แล้วก็อีกสามคนก็คือพวก buff ได้ debuff ได้ แล้วก็พวก heal ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกเอ่อคนที่ buff ได้แล้วก็ heal ได้มากันละกัน อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะกลยุทธ์ใครกลยุทธ์มัน และนอกจากนี้เราจะต้องทำการจัด formation ของตัวละครหลักด้วยนะครับ ก็แตะเข้าไปที่นี่ได้เลยในนี้เราจะสามารถจัดได้เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น Memoria หรือว่าการ์ดสนับสนุนแน่นอนครับว่ามันมีสายด้วยก็ตามที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี charms ด้วยก็คือเป็นพวกอาวุธนะครับแล้วก็จะมี orders นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของไอเทม buff นั่นแหละก็จะมี ห้า ประเภทในช่วงต้นนะที่ผมใส่ไปก่อนอันนี้ก็จะมีโจมตีโจมตีธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟใช่ไหมขาดอีกอันนึงใส่ไปเลยก็แล้วกันอันนี้ก็คือสาย buff ป้องกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี sub Memoria นะครับ sub Memoria ก็คือตัวละครที่เป็นสาย support จำได้ไหมเราไม่สามารถใส่สายโจมตีในนี้ได้นะครับแล้วก็มี sub order ด้วยแต่ว่าเออออเดอร์ก็คือมีแค่ ห้า อันไงถ้าเกิดมีมากกว่านี้ก็เดี๋ยวไปใส่ที่ sub order ก็ได้ ถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากนะครับ นี่เลย Auto Formation เขาก็จะมีให้เราเลือกเลยว่า เอ้ย เราจะจัดอะไร จัดหมดเลยก็ได้ แล้วจะเน้นอะไรล่ะ เน้นพลังก็ได้ ถึงแม้เขาจะเขียนว่า Random แต่จริงๆไม่ได้ Random นะ เขาจะเอาพวกค่า ซี พี หรือว่า Battle Point ของตัวละครเนี่ยที่สูงที่สุดมาใส่ไว้นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างก็คือแบบแยกตามธาตุ จะเน้นโจมตีด้วยสายไหนอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ งั้นก็กดโอเคไปเลยก็แล้วกัน แค่นี้แหละก็เป็นอันเสร็จสิ้นการจัดทีมแล้ว อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนชุดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีชุดของตัวละครเดียวกันมากกว่าหนึ่งชุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนได้ที่นี่เลย ส่วน dungeon ในเกมนี้นะครับ ก็จะมี main battle ที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะ เอาไว้ปลดล็อกคอนเทนต์อื่นๆที่ตามมานั่นเองครับ อันที่สองเป็น event battle นะครับ ก็จะมีหลายส่วนเช่น กิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาหรือว่าเทศกาลนั่นเองครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าไหวถ้าว่างก็ลงให้หมดครับ เพราะว่าเราจะได้รับรางวัลแน่นอนก็คือตรง reward เห็นไหมเขาจะมีการแจกรางวัลแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราทำแต้มถึงตามที่กำหนด แล้วแต้มไปดูตรงไหนใช่ไหมนี่เลยนี่เลยเห็นไหมครับเนี่ยผมมี สามร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ และแต้มเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนของที่อยู่ในร้านค้าได้อีกด้วย นอกจากเทศกาลแล้วนะครับ ก็จะมี daily ที่เป็นกิจกรรมประจำวันด้วยนะครับ เอาไว้ลงฟาร์มหาของนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าเล่นไปไกลแล้วเนี่ยสามารถผ่านได้ทุกด่านนะครับ มันจะเปิดปุ่ม skip all ก็ทำให้เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งไล่ลงทีละ dungeon อีกต่อไป ส่วนอีกสองอันยังไม่มาขอข้ามไปเลยกันละกันครับ อีกอันนึงจะต้องมีกิลก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถเข้าร่วมได้นะครับ ซึ่งระบบกิลเนี่ยจริงๆมันก็ต่อสู้เหมือนด้านนอกแหละ แต่ว่ามันจะมีตัวละครที่เป็น เอ็น พี ซี หรือว่าเป็นพวกของเราที่อยู่ใน clan นี่แหละเข้าไปร่วมต่อสู้ด้วย ส่วนอันสุดท้ายคือ multi battle หรือก็คือกิจกรรมที่เอาไว้ co-op นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ co-op เข้ามา เอาล่ะ คราวนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของกาชาปองนะครับผม ตอนเซิร์ฟเปิดจะมี ห้า ตู้ด้วยกันนะครับ แนะนำเปิดตู้แรกก่อนเลยก็ได้ Start Dash กาชา เพราะว่าเราจะได้รับ ห้า ดาวแน่นอน หนึ่ง ตัวครับ แบบการันตีใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ซึ่งไม่ต้องเติมเงินก็ได้ ใช้เพชรที่เกมเขาแจกให้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูแอนิเมชันเลยก็แล้วกันว่าเป็นไง
ルーンの解析を始めるわよ。
อ่ะทีนี้ตรงคอนโซลนะครับ ถ้ามันเป็นสีแดงคือสี่ดาว ถ้าเป็นสีทองคือห้าดาวนะครับ ถ้าเป็นห้าดาวก็จะมีแอนิเมชันนานนิดนึงครับ ก็คือจะมีสาวๆออกมาแบบนะ เยอะนิดนึงอ่ะ กว่าจะจบนี่เล่นเป็นเกือบนาทีเหมือนกัน โอเค เราเห็นร่องรอยเรียบร้อยแล้วครับ ว่ามีสี่ดาวสองใบ แล้วก็ห้าดาวหนึ่งใบ ผมเปิดทีเดียวไปหมดเลยกันแล้วกันครับ นี่เป็นไง นี่คือสี่ดาวเนาะ อ่า ก็ดูรูตรงนี้เลยก็ได้ครับ เขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ หมายถึงดาวอะนะ สามดาวดิข้ามไปเลยก็ได้มั้ง เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันมีเปลี่ยนสีด้วย เวรกรรม โอ้โห แจ่มไปเลยครับ อืมเป็นไง ห้าดาวครับผม ไม่นึกว่าจะได้ครับ
リリアン・ヒルデガルド・フォン・グローピウスじゃ。
ได้ costume ใหม่ด้วยครับผม
よろしく頼むぞ。
อันนี้ก็เป็นการ์ด น่าจะเมโมเรียนะ ไม่ใช่ตัวละคร อันนี้สามดาวเนาะ โอ้เป็นไง สามดาวยังดูดีครับ ตอนแรกว่าจะข้ามไม่ข้ามแล้ว ขอดู อืม สามดาวจ้ะ สวยๆ อันนี้สี่ดาวครับผม อืม สามดาวเนาะ เพราะว่าห้าดาวมันใบสุดท้ายเลยนี่ อันนี้ก็สามดาว นี่ก็สามดาว อันนี้ก็สามดาวน่าจะใบสุดท้ายแล้วนะสามดาวเนี่ย มา นี่ครับห้าดาวสีทองครับผม เดี๋ยวซีได้ใครเอ่ย โอ้โห สวยงามครับผมก็เรียกได้ว่าโชคดีจริงๆครับผมได้ห้าดาวมาสี่ตัวแล้ว ส่วนตู้ต่อมา Lucky Girl อันนี้แนะนำว่าให้เปิดหาต่อได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตู้กิจกรรมครับมันจะได้รับแต้มกิจกรรมเยอะถ้าเกิดว่าเรามีสาวๆพวกนี้นะครับส่วนตู้ต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นตู้ฉลองเปิดตัวนะครับแนะนำว่าเปิดทีหลังตู้เมื่อกี้ก็ได้ตู้ตู้เนี้ยตัวเนี้ยหมายถึงตัวเนี้ยนะเปิดตัวนี้ก่อนก็ได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะหมดเขตก่อนไงตู้นี้จะหมดเขตทีหลังอะไรงี้นะครับส่วน Star Dash เราเปิดไปแล้วใช่ไหมและก่อนนั้นเนี่ยผมก็เปิดไปแล้วอีกสองตู้คือส่วนตู้ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราเปิดฟรีแล้วนะวันละสิบเอ็ดใบแต่ว่าอย่าไปคาดหวังมากครับกับห้าดาวเพราะว่าอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับก็เรียกได้ว่าเขาแจกฟรีนั่นแหละนะก็ถ้าเกิดได้ห้าดาวมาก็โชคดีไปส่วนตู้สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตู้ที่ใช้ตั๋วเปิดซึ่งตัวเกมแจกมาให้เราอยู่แล้วหนึ่งใบนะครับอันนี้ก็ได้ห้าดาวแน่ๆหนึ่งใบเท่านั้นนะครับไม่ใช่สิบเอ็ดใบเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้นี้กันแล้วกันครับ Lucky Girl ไหนขอดู rate หน่อยซิว่าเท่าไหร่เอ่ย สามเปอร์เซ็นต์ ก็มาตรฐานเกมกาชาทั่วไป งั้นเดี๋ยวผมเปิดตู้นี้ยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้ห้าดาวอีกบ้างไหมครับ เฮ้ยห้าดาวมาอีกแล้วอ่ะไม่น่าเชื่อเปิดสามรอบห้าดาวมาเลยแต่ว่ารอบนี้ห้าดาวหนึ่งใบนะอ่ะ skip เลยก็แล้วกันนะครับคือแบบว่าถ้าไม่ skip นี่ยาวนานแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือพวกห้าดาวมัน skip ไม่ได้อยู่แล้วครับ มาดูซิรอบนี้เป็นใคร อืมน่ารักครับผมได้และชุดกิจกรรม โอเคสี่ดาวก็ฆ่าไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหมันเปลี่ยนเป็นห้าดาวอ่ะโอ้โห โชคดีจริงๆอ่ะ skip ต่อโอเค อย่างที่บอกนะห้าดาว skip ไม่ได้นะครับแล้วก็ได้ชุดเป็น costume มาด้วยเนาะได้รับ item เพิ่มด้วยนะครับจากการเปิดตู้นี้นะครับอ่ะเปิดต่อเลยเปิดต่อเลย รอบนี้นะครับมีแต่สีแดงนะฮะอ่ะลองดูแล้วกัน ว่ามันจะมีเปลี่ยนสีไหมไม่มีนะครับอ่ะรอบนี้ไม่มีเปลี่ยนสีนะครับผมอ่ะได้ item อีกแล้ว เอาล่ะเปิดต่อนะครับผมยังเปิดได้อีกสองรอบนะครับเอาให้หมดเลยแล้วกัน skip กันรัวๆโอ้โหรอบนี้ห้าดาวอีกสองใบสี่ดาวอีกห้าใบอะไรจะดวงดีขนาดนี้วะเนี่ย เออมาดูดิ ไอเอ่ย ตู้กิจกรรมก็ต้องได้ตัวกิจกรรมเนาะไม่แน่อาจจะมีหลุดตู้ครับ โอ้โห น่ารักครับผม ต่อเลยอ่ะก็มีซ้ำเนาะถ้าซ้ำเนี่ยจะไม่มาแนะนำตัวนะครับโอเคแล้วก็ได้ชุดเพิ่มได้ของเพิ่มนะครับอ่ะรอบสุดท้ายดูดิห้าดาวมาอีกไหมอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้ครับเนี่ย อ่ารอบนี้น่าจะเป็นปกติที่ชาวบ้านเขาได้กันนะครับคือสีฟ้าเยอะและสีแดงนิดหน่อย ดูดิว่ามีเปลี่ยนสีไหมฮึบ ไม่มีเปลี่ยนสีจ้า ส่วนแต้มกาชาปองที่เราเปิดมานะครับมันจะมีอยู่ สอง ส่วนนะ อันนี้คือกาชาโบนัสนะครับก็คือเปิด แปดสิบแปด รอบนะครับจะได้รับของเพิ่มเติมนะครับเป็น Memoria Moon นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้ปลด limiter หรือว่า Limit Break ให้กับตัวละคร ห้า ดาวนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงเลยคือ Medal Exchange นะครับอันนี้ก็คือเวลาท่านผู้ชมเปิด สิบ ใบจะได้ร้อยแต้มนะครับนั่นแหละอันนี้ผมมี สี่ร้อย แต้มเพราะว่าเปิดมา สี่สิบ ใบนะครับซึ่งเราสามารถเอาแต้มเนี่ยไปแลก ห้า ดาวได้เลยนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับแล้วก็แลกไอเทมต่างๆได้ด้วยนะ
マギを宿すことで
ทีนี้มาดูส่วนของการอัปเกรดกันบ้างดีกว่าครับแนะนำมา Limit Break ก่อนนะ
チャームは強靭になるわ。
Limit Break คือการเอาการ์ดซ้ำมาผสมกันนั่นเองครับคือเกมนี้มันเก่าแล้วไงไม่เหมือนเกมสมัยใหม่ที่เราทำผ่านเมนูเดียวกันได้เลยใช่ไหมอ่านั่นแหละอันนี้แนะนำว่าให้มาทำการ
強
Limit Break ก่อนครับเอาเฉพาะการ์ดที่ใช้ก็ได้ครับการ์ดไหนที่ไม่ใช้เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเป็นวัตถุดิบทำอย่างอื่น เออแล้วก็ดูที่ด้านซ้ายด้วยนะครับเนื่องจากเกมนี้มันจะมีอุปกรณ์สี่ส่วนที่สามารถติดตั้งให้เราได้มันทำได้เหมือนกันหมดนะถ้าเกิดว่าเรามีของอ่ะก็คือทำได้เหมือนกันหมดเลย ทีนี้ย้อนกลับมาที่เมนูที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการอัปเกรดนั่นเองนะครับผมช่วงแรกเนี่ยเราจะมีการที่สามารถปลด
マギを宿すことでチャームは
limiter ได้สองใบด้วยกันคือใบนี้จำหน้าไว้ก็ได้ครับคือไปรับที่จดหมายได้เลยนะครับเขาจะมีแจกใบนี้นะส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือใบนี้นะครับเป็นของลิลี่อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะผมเลือกลิลี่เป็นตัวละครหลักหรือเปล่าก็เลยได้ใบนี้มานะครับก็คือเขาจะแจกมาเลยสองใบที่สามารถ limit break ได้ยันแบบตีบวกจน max เลยอะ ซึ่งการอัปเกรดอาจจะมี สอง ฝั่งนะครับก็คือเลเวลกับ skill level ก็ใช้หนังสือได้เลย อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับส่วน skill เนี่ยให้เราเลือกการ์ดใบอื่นที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วนะครับอย่างเช่นแบบนี้แล้วกันนะไม่ใช้แล้ว มันจะมีบอกนะครับว่าใช้หนึ่งใบเนี่ยเลเวลจะขึ้นไหมแล้วถ้าเกิดขึ้นขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็อาจจะใช้หลายใบนิดนึงครับเพื่อที่จะทำให้เลเวลมันตันนะนะหรือไม่ก็มาเลือกใช้พวกไอเทมที่เป็นวัตถุดิบต่างๆ ก็ได้ แต่ว่ามันจะขึ้นแค่เอ่ออย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นอ่ะมันจะไม่เหมือนเมื่อกี้ที่แบบขึ้นทุกรายการเลยใช่ไหม ทีนี้กลับมาดูด้านซ้ายต่อนะครับ พวก Charms Orders แล้วก็ Lily ก็อัปเกรดได้เหมือนกันหมดเลยครับ แต่อาจจะใช้วัตถุดิบแตกต่างกันไปก็แล้วแต่หมวดกันละกันเนาะ
のことを知りたいなら
ส่วนอันที่ สองก็คือการเลื่อนขั้นหรือว่าเลื่อนดาวนั่นเองนะครับ
ご紹介。
ก็ทำได้ทั้ง Memoria Charms แล้วก็ Order นะครับผม อย่างแรกเลยที่จะต้องทำเลยคือไปหาวัตถุดิบมาให้ครบก่อน แล้วก็ลองกดอัปเกรดดู ถ้ามันอัปเกรดไม่ได้ก็แค่ไปเก็บเลเวลให้มันตันก่อนเท่านั้นเองครับ ส่วนเมนูที่ สี่ ห้า หก อันนี้ขอข้ามเลยก็แล้วกันครับ คือตัวเกมบอกว่าเราจะต้องมีของก่อน ถ้าไม่มีของเนี่ยมันก็จะไม่ปลดล็อกระบบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะสอนเองก็ขอข้ามไปก่อนกันแล้วกัน ส่วนอันที่เจ็ดเนี่ยก็คือเราสามารถเอาการ์ดพวกนี้แหละไปขายหรือว่าไปเก็บไว้ในคลังได้ด้วยนะครับ ก็คือเผื่อแบบช่องตรงช่องเต็มอะไรเงี้ยใส่เข้าไปในคลังก่อน ถ้าเกิดจะใส่ในคลังก็เราแตะได้เลย อย่างเช่นเจ้าใบนี้ใส่ เออแต่อันนี้มันติดอยู่ในปาร์ตี้ผมมันใส่ไม่ได้ ใบนี้แล้วกัน แต่เสร็จปั๊บกด move to storage ได้เลย มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ ถ้าเกิดจะออกก็แค่เข้ามาที่นี่ แล้วก็กดออก พอเข้าใจเนาะ เออ อันนี้คือเหมือนกับที่เรามีอยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็คือที่เราเก็บไว้ในคลัง ส่วนจะขายต้องมาที่เมนูนี้นะครับ ก็ลองกดขายดูกันละกันเนี่ย ก็จะได้ตังค์กลับมา ซึ่งมันค่อนข้างน้อยเลยนะ คิดว่าเอาไปทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่าเนาะ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของกิลใช่ไหมครับอ่าเกมนี้มันจะมีทั้งระบบกิลกับเพื่อนนั่นแหละ ถ้ากิลเนี่ยจะอยู่ด้านขวาบนที่เป็นรูปดาบเนี่ยแหละเรียกไม่ถูกแตะเข้าไปได้เลยครับ อันนี้ก็ไปหากิลอยู่ให้เรียบร้อยก่อนนะ แต่น่าเสียดายกิลนึงมันอยู่กันได้แค่เก้าคนเองอะน้อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะ donate ให้กิลก็คือต้องกดตรงนี้นะ มันจะมี item ที่เป็นตาสัญลักษณ์แบบนี้ครับ เราได้จากการเล่นอยู่แล้ว กดออไปเลยนะครับ แล้วก็กด donate ไปได้เลยสำหรับคนที่คิดว่าจะอยู่ในกิลนั้นยาวๆอะนะ donate เสร็จแล้วดูด้านซ้ายต่อได้นะครับ มันมีการซื้อ buff ด้วยนะ แต่ว่า buff เนี่ยเขาบอกว่ามันจะใช้ได้ในโหมด Anti Huge เท่านั้นนะครับผม พอผมมาดูหน้าจอ dungeon แล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า Huge Battle เฉยๆ ไม่มี มีแต่เนี่ย Gigant Huge Battle แล้วเขาใช้คำว่า Anti นั่นหมายความว่า buff ที่เรากดเนี่ยน่าจะมีผลกับที่กิจกรรมอื่นๆ ยกเว้นอันนี้ อันนี้มโนเอาเองนะครับ เพราะว่ามันเขียนไม่เคลียร์แล้ว buff เนี่ยก็มีให้เลือกหลายอย่างนะ เช่นบวกธาตุนู่นนั่นนี่ บวก อี เอ็กซ์ พี บวกตังอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่า buff พวกนี้มันอยู่แค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายคือ แปด หน่วย แล้วผมมี สี่สิบสี่ หน่วย ก็เลยคิดว่าเก็บไว้ดีกว่านะครับ ทีนี้อันที่สามเนี่ยก็มีการซื้อ buff เหมือนกัน แต่อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้ใช้ใน Huge และก็ Legion Battle นั่นเองครับ แล้ว buff อยู่ สามสิบ นาทีนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะใช้เพชรนะครับ ไม่ได้ใช้แต้มกิลเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับและอันสุดท้ายนะครับจะเป็นการอัปเกรด buff นั่นเองนะครับ ก็คือปกติมันจะเลเวลหนึ่งหมดเลยใช่ป่ะ ผมบอกว่าโอ๊ยอยากได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นอ่ะ ก็สามารถใช้ตัวแต้มกิลในการอัปเกรดได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะใช้ buff เนี่ยต้องกลับไปใช้ที่เมนูที่สองถูกป่ะ คราวนี้มันเป็นเลเวลสองแล้วเห็นไหมครับ เออนั่นแหละ ก่อนจะอัปเกรดอะไรก็คิดดีๆก่อนกันแล้วกันเนาะส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งคือ Legion Match นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเราต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมที่ตีบอสกิลนั่นแหละ แต่ว่าเราจะต้องผ่านในระดับยากที่สุดก่อนนะครับ ซึ่งมันใช้พลังประมาณ สามหมื่น นะครับ ผมยังเล่นไม่ถึงเนาะ น่าจะต้องใช้เวลาสัก สามสี่ วัน ส่วนการออกจากกิลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่นี่นะ Member List กับ Member Invitation พอดีผมเป็นหัวหน้ากิลไง มันก็เลยมีแต่คำสั่งไล่คนอื่นออกหมดเลยนะครับ ของตัวเองเนี่ยออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายครับ มันจะมี Role Management นะครับ อันนี้คือสามารถเซตให้คนอื่นเป็นรองกัปตันก็ได้ครับ รองหัวหน้ากิลนั่นแหละ หรือว่าเราจะ transfer หัวหน้าให้กับเขาเลยก็ได้ เผื่อผมอยากจะออกกิลอะไรเนี่ยเนาะ ก็ให้หัวหน้าคนอื่นไปก่อนค่อยออกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเวลามีคนสมัครเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะมารับได้ที่นี่เนาะส่วนเมนูที่สี่เนี่ยก็คือคนที่ยังไม่มีกิลนั่นเองครับ เราสามารถที่จะอินไว้เขาเข้ามาในกิลได้ และอันสุดท้ายก็คือรายชื่อของคนที่เรากำลังอินไว้อยู่นั่นเองครับ ก็คือประมาณว่าอินไว้ไปแล้วแต่เขายังไม่ตอบนั่นแหละ ทีนี้พอเราเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่างแล้วเนี่ย ลองแวะไปดูที่ร้านค้าหน่อยก็ดีนะ เผื่อมีของที่ท่านผู้ชมกำลังตามหาอยู่ โดยเฉพาะของอัพกงอัปเกรดเนี่ยมีขายที่นี่เพียบเลยเนี่ย ส่วนระบบเพื่อนของเกมนี้ครับเขาจะแอบอยู่ที่ขีดสามขีดด้านขวาบนนั่นแหละ แล้วก็เมนูที่สี่นะครับเกมนี้จะเป็นลักษณะของการ follow นั่นเองครับ ก็คือกดปุ๊บเขาจะ follow ปั๊บไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายหนึ่งทำการ follow เราก็ได้ เอ้ยแต่ว่าเราลบได้นะ เช่นคนเนี้ยเฮ้ยมา follow เราไม่ชอบเราลบเขาได้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่มา follow เราเนี่ยจะอยู่เมนูที่สามครับ เผื่อเราอยากจะ follow เขากลับไง ก็คือทำได้แบบนี้เลยครับผม ส่วนที่เกี่ยวกับเพื่อนอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่เมนูขีดสามขีดด้านบนเหมือนกันครับ แต่คราวนี้มันเป็นอันแรกสุดเลย invitation นั่นเองครับ อันนี้คือสมมุติท่านผู้ชมไปชวนเพื่อนมาเล่น copy เลขเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับ กดตัวนี้ก็ได้นะ มันจะเซฟไว้ใน clipboard ให้เราเลย ก็ไป paste ให้เพื่อนในช่องแชทอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ล่อให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาที่นี่ แล้วก็กรอก ไอ ดี เข้าไปแล้วกดโอเคเท่านั้นเองครับ จะได้ของทั้งสองฝ่าย ส่วนคนที่ไม่มีเพื่อนนะครับ ก็เอาของผมไปกรอกก็ได้ครับ จะได้ของเหมือนกันทั้งคู่ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะมีอยู่ สองฝั่งนะครับ ก็ด้านซ้ายบนเลยครับ เมนูที่ สาม นะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้เปลี่ยนน้องๆที่จะมายืนหน้าล็อบบี้นั่นเองครับ ว่าจะเอาการ์ดใบไหนมาโชว์ ส่วนอีกอันนึงมันจะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนั่นเองครับ แตะเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีคำสั่ง setting หรือว่า option อยู่ตรงนี้ เอาที่สำคัญสำคัญกันแล้วกันนะครับ ก็คือนี่เลยด้านซ้าย Graphic Setting นั่นเองนะครับ อันนี้คือผมปรับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ กราฟิกก็ค่อนข้างใช้ได้นะ แล้วก็ frame rate มันจะแยกกันอยู่เลยว่าเออถ้าอยู่หน้าล็อบบี้เนี่ยหรือว่าการต่อสู้เนี่ยจะ frame rate เท่าไหร่ ถ้าเครื่องใครแรงก็มาปรับสูงสุดให้ครบทุกอย่างเลยก็ได้ ส่วนการเซฟ ไอ ดี ย้ายไปเล่นเครื่องอื่นก็จะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนเหมือนกันครับ แต่คราวนี้จะอยู่เมนูที่ สาม นะครับ ตรงนี้เลย Transfer Data ตัวเกมเขาจะมีรหัสมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราแค่ใส่ password เข้าไปนะครับ เป็น แปดถึงยี่สิบ ตัวอักษรนะครับ ก็ให้ประกอบไปด้วยตัวอักษรแล้วก็ตัวเลข ยกตัวอย่างที่ผมชอบใช้กันแล้วกันก็คือตัว P ใหญ่ A ใหญ่ S เล็ก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อะไรเงี้ยเป็นต้น แปด ตัวพอดี มีตัวอักษรทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กและมีตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็กด setting ได้เลย ส่วนการโหลด ไอ ดี นะครับ ก็ก่อนเข้าเกมดูด้านขวาบนจะมีคำสั่ง support เห็นไหมอ่ะแตะเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็แตะที่เมนูที่ สอง นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ทั้ง ไอ ดี และ password เข้าไปแล้วกด setting ก็เรียบร้อยแล้วครับผม